ที่ขอเอาใจคนที่ชอบเดินป่าชมธรรมชาติแบบชิลๆนะคะ พาไปดูความมหัศจรรย์ของน้ำตก 7 ชั้นแห่งจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่ล่าสุดมีข่าวดีค่ะ เพราะว่าพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวให้มาปักหมุดแล้ว หลังจากปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นจากฝนที่ตกในช่วงนี้ค่ะ เสียงน้ำตกสาดกระเซ็นไหลลงมากระทบกับด้านล่าง นี่เป็นสัญญาณต้อนรับหน้าฝนของคนที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวธรรมชาติอย่างน้ำตกนะคะ โดยเฉพาะน้ำตกสวยเมืองสองแควแห่งนี้นะคะ ที่อยู่ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ หรือชื่อเดิมก็คือน้ำตกป่ากรอง ในพื้นที่อำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ที่เปิดรอต้อนรับนักท่องเที่ยวมาเยือนแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมคะมีฝนตกลงมาในพื้นที่ป่าตะวันออกด้านอำเภอชาติตระการอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ตกติดต่อกันหลายวันแล้วนะคะ ส่งผลดีค่ะทำให้น้ำได้ไหลลงมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์มากขึ้น ส่งผลให้น้ำตกชาติตระการเริ่มมีปริมาณน้ำมากขึ้นตามไปด้วย หลังจากก่อนหน้านี้น้ำเนี่ยแห้งขอดมีแต่โขดหินไม่เหมาะแก่การท่องเที่ยว ทางอุทยานจึงเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวชมกันแล้วนะคะ ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ของอุทยานอย่างใกล้ชิด แต่ว่าในช่วงนี้คุณผู้ชมขามาเที่ยวได้ถ่ายภาพสวยๆได้น้ำกำลังสวยเลย แต่ขอความกรุณางดลงเล่นน้ำก่อนเพราะอะไร เพราะว่ากระแสน้ำแรงนะ น้ำมันเพิ่งมาใหม่ กระแสแรงก่อนก็งดลงไปก่อนนะคะคุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัย แต่ว่ามาถ่ายภาพสวยๆกันได้เลย ส่วนกิจกรรมนะก็จะเริ่มจากการ เดินป่าชมธรรมชาตินะ แล้วก็ไปชมน้ำตกชาติตระการทั้ง 7 ชั้น แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ เที่ยวถ้ำ แล้วก็ไปศึกษาสภาพธรณี ชมประวัติศาสตร์วัฒนธรรม แล้วก็ตั้งแคมป์พักแรม พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติอย่างสบายใจได้เลย เห็นแบบนี้แล้วหากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวชาติตระการตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอคุณผู้ชมสามารถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ